ติดตั้ง โอเค ตัวนี้นะ ตัวนี้คือสิ่งที่ระบบ สร้างขึ้นมาเองนะ คำว่าเครดิตตัวนี้ นะ ให้เราสังเกตว่ามันตั้งค่าอะไรไว้เราก็อย่าไปเปลี่ยนมัน มันตั้งให้เราแล้ว ทีนี้ เราก็แค่ ไป คลิกว่า เครดิตเนี่ยเครดิตตัวนี้เราจะให้ max debt เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะก็ max debt เช่น คนติดหนี้ได้สูงสุด 1,000 บาทต่อคนอะไรอย่างนี้นะ โอเค คือ สุดท้ายแล้วไปที่จุดขาย มันจะมีเรื่องของ debt ต่างๆเนาะก็ เรา จะมาที่วิธีการชำระเงิน เครดิตตรงนี้เขาสร้างให้แล้วนะระบบมันสร้างให้ เราไม่ไปทำอะไรมันนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ก็คือ debt แต่จริงๆแล้วเราอาจจะ แก้ชื่อได้ว่า ติดหนี้อะไรเงี้ย แก้ได้นะแต่ว่าอย่าไปเปลี่ยนค่าอะไรมัน จากคำว่าเครดิตเป็นคำว่าติดหนี้เพื่อที่จะได้เห็นแบบง่ายๆนะ นี่ระบบมันสร้างให้นะ ทีนี้เราไปที่ สินค้าที่ จะจ่ายหนี้ ก็เรียกว่า pay debt นะ pay debt แก้ไข ไปที่ จุดขาย General Credit เราไปตั้งมาตามเป็นเครดิตนะที่ มันจะมีตัวเครดิตที่ในบัญชีที่มันสร้างไว้แล้วเราก็ไปติ๊กตรงนี้ โอเค บันทึกนะ ก็หรือจะแก้ชื่อสินค้าก็ได้ แก้ชื่อสินค้าว่าเป็น ชำระหนี้ คือมันสร้างให้เราแล้ว เราเปลี่ยนชื่อได้แต่ว่าอย่าไปสร้างใหม่นะ คือกดเปลี่ยนชื่อได้ แต่ห้ามไปผูกเองสร้างเองนะแล้วก็ ทีนี้ ไปดูตรง นี้ตรงแคชเชียร์ การชำระเงินเนี่ย อันนี้นะ อันนี้ มันมีให้แล้วก็คือหมายถึงว่ามันก็คือการชำระที่พี่เพิ่งแก้ไขไปใช่ไหมเครดิตก็แก้เป็นติดหนี้มันคือตัวนี้ งั้นก็ ไม่ต้องทำอะไรมันนะ มันเหมือนมันใส่ให้อัตโนมัติแล้วหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะ ทีนี้เราไปตั้งแค่ ไอ้ dummy product for dev อ่ะ ก็คือจะต้องเป็น สินค้าที่ชื่อชำระหนี้เมื่อกี้ paydev อ่ะ นี่เห็นไหม ตัวนี้ระบบสร้างให้แต่ก่อนมันชื่อ paydev ที่จะจ่ายเป็นชำระหนี้อ่ะ ตัวนี้นะ ต้องใช้ตัวนี้นะคือตั้งค่าตามนี้ ตั้งค่าตามนี้ไม่งั้นมันจะ error โอเคถ้าตั้งค่าตามนี้ได้จบแล้วแค่นี้เองชำระหนี้ไม่ error แล้ว ทีนี้พี่จะลองสร้าง ลูกค้าขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า นายจัน โซเชียล โอเค แล้วก็ บันทึก โอเค จากนั้นเนี่ย เราไปที่เปิดการขายเลย โอเค เรามาตั้งลูกค้าเป็น นายจาหนวดเขี้ยวเนี่ยยังศูนย์อยู่นี่ยังศูนย์อยู่ โอเค หลังจากนั้น เราตั้งตัวนี้150 บาทใช่ไหม ชำระด้วยการติดหนี้150กดเลยปึ๊บปึ๊บ อ่ะเรียบร้อย จากนั้นลูกค้าคนนี้ เห็นไหมมันก็จะมีหนี้150ละ ทีนี้ถ้าเกิด อยากจะติดหนี้เพิ่ม อ่ะต้มโค้งเอาไปนายจันหนวดเขี้ยวเอาไป โอเค ติดหนี้อีก200ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ จากนั้น ลูกค้าคนนี้ก็จะเป็นหนี้350ละ ทีนี้ เราไปดูตรงนี้ก็ได้ ลูกค้า นายจันหนวดเขี้ยวก็ จะมีเดฟอยู่ที่350เนาะ โอเคจากนั้นเนี่ย เราอยากจะชำระหนี้ให้นายจันหนวดเขี้ยวก็คือ ชำระหนี้นะ แล้วก็ เป็นราคา ชำระไป100ก่อน100 บาทนะ100 บาท จากนั้นเนี่ย โอเคเดี๋ยวช่างมันภาษีโอเคไม่เป็นไรชำระ100จ่ายเป็นเงินสด นายจันหนวดเขี้ยว อ่ะโอเค จ่ายเป็นเงินสดนะ107ปึ๊บ คิดเงิน ทีนี้ดูว่า นี่ก็จะหายไป100โอเคเห็นไหมเหลือ250ละ เมื่อกี้ทำไมมันเป็น107เพราะว่าเป็นเรื่องของภาษี ถ้าไม่อยากให้มันมี เข้ามา เราควรที่จะไอตัวสินค้าที่ชำระเนี่ย POS def ตัวนี้ เราก็ควรที่จะไปตั้งเอา VAT ออก โอเคเนาะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรละ ประมาณนี้แหละก็ติดหนี้ได้ชำระหนี้ได้ถามว่า error ไหมเมื่อกี้ก็ไม่ error แล้วนะ เราก็คือ config ตามนี้เลย ลูกค้าเห็นไหมคนนี้ก็250อยากจะจ่ายหนี้ ชำระหนี้ ชำระหนี้สัก200ไม่ใช่ ราคา200จ่ายเป็นเงินสด เงินสดเนาะ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมนี่ก็ลดละ โอเค